ครับก็อันนี้เป็น บทที่ เก้า นะครับ ผมธนพล จันทรสิทธิผลนะครับ วิชา MK314 Consumer Behavior นะครับ ก็วันนี้จะพูดถึงกับเรื่อง กลุ่มอ้างอิงนะครับ ซึ่งกลุ่มอ้างอิงเนี่ยมีอยู่ สอง ประเภทครับ คือกลุ่มอ้างอิงแบบปฐมภูมิ นั่นก็คือกลุ่มครอบครัว Family หรือ Friend เพื่อนๆนะครับ แล้วก็กลุ่มทุติยภูมิครับ ก็จะเป็นพวก Celebrity ดาราหรือนักร้องนะครับ ปฐมภูมิ ทุติยภูมิ เหมือนเดิมนะครับ อาจจะเขียนไม่ค่อยรู้เรื่องตามตามตาม step ซึ่งกลุ่มอ้างอิงเนี่ยจะแยกออกมาได้ประมาณหลากหลายหลากหลายแขนงนะครับ ก็ ครอบครัว กลุ่มเพื่อน กลุ่มชนชั้นทางสังคมนี่คือแบ่งมาเป็นหมวดนะครับ กลุ่มที่มีวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่เลือกเลือกสรรแล้วก็วัฒนธรรมกลุ่มวัฒนธรรมทางธรรมทางประจำชาติ แล้วก็กลุ่ม อ้างอิงวัฒนธรรมทาง วัฒนธรรมทางประจำชาติอื่นนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็กระบวนการการตัดสินใจซื้อในครอบครัวนะครับ ก็จะเริ่มจากผู้เริ่มก่อน แล้วก็จะเริ่มต่อจะต่อด้วยการรวบรวมหาข้อมูลครับ พอเรารวบรวมหาข้อมูลเสร็จเนี่ยก็ต้องใช้บุคคลที่มีอำนาจในการตัดสินใจ แล้วก็ถึงจะซื้อแล้วก็มาใช้ครับนี่คือ นี่คือกระบวนการการการขั้นตอนนะครับ ก็ ออกมาเป็น หก ขั้นตอนนี้นะครับผม ครับแล้วก็ กลุ่มอ้างอิงเนี่ยจะมีพฤติกรรมการบริโภคจากการอ้างอิงก็เราจะใช้ ผู้ที่มีชื่อเสียง ที่อันนี้คือกลุ่มคนที่ทำให้สามารถทำให้มีมีมีอิทธิพลที่ทำให้มีการดึงดูดเกิดขึ้นนะครับ ก็ การใช้คนที่มีชื่อเสียงครับ หรือใช้พวกกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด็อกเตอร์อะไรศาสตราจารย์ต่างๆนะครับ หรือว่าการดึงการดึงสถานการณ์เหตุการณ์จริงมาใช้ หรือจะเป็นกลุ่มผู้บริหารพนักงานนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม นี่คือกลุ่มอ้างอิงนะครับ ก็ยังไงวันนี้จบเร็วหน่อย ยังไงก็ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ธนพล จันทรสิทธิผล ขอลาเท่านี้ครับ สวัสดีครับ